วิธีการเปลี่ยนเม็ดคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ คลิก I นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนขันน็อตเบอร์แปดออกมาเลยนะครับ ขันน็อตฝาครอบนี้นะครับ ขันน็อตฝาครอบเบอร์แปดออกหมดแล้วให้เพื่อนดึงออกมานะครับค่อยๆดึง ประมาณนี้นะครับ ดึงสายเบรกลงด้านล่างนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะดึงออกได้ง่ายนะครับคุณผู้ชม ออกมาแล้วนะครับ ดึงตัวนี้ลงมาเกาะไว้ด้านล่างนะครับ จะได้ไม่ติด ต่อไปก็ให้เพื่อนเอาฝาครอบ สะพานเฟืองสตาร์ทออกนะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับผม หลังจากที่เอาเฟืองสะพานออกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ให้เอาลูกบล็อกเบอร์ สิบเอ็ด หรือเบอร์สิบก็ได้นะครับ ขนาดเล็กๆนะครับ ให้เพื่อนเอามาค้ำด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ค้ำตรงเฟือง แล้วก็ค้ำกับแข้งด้านบน นะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสองหรือบล็อก หรือว่าประแจปักตายรวมกับแหวนก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นประแจแหวน งอนะครับ ก็ให้ค้ำไว้อย่างนี้นะครับผม ถ้า ถ้าขัน ถ้าร้านใช้บล็อกลมขันมาเนี่ย ก็บางทีก็ออกนะครับ ถ้ารู้สึกว่าขันแล้วตัวนี้เริ่มงอหรือว่า รู้สึกว่ามันใช้กำลังมากเกินไป กลัวอันนี้จะแตก ก็ไม่ควรนะครับผม ควรที่จะ มีเครื่องมือจับ ตัวชุด เฟืองนี้ให้ดีๆนะครับ ก็มีเครื่องมือพิเศษอยู่นะครับ อันนี้เราไม่มีก็บ้านๆอีกแล้ว นี่ผมไม่ได้ขันไว้แน่นนะครับ ไม่แน่นมากก็ไม่ได้หลุดอะไรนะครับ ผมเทสแล้วก็ใช้มาก็ไม่เป็นไร ขันแค่พออยู่นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่า รวมเกินไปนะครับ ค้ำเสร็จแล้วก็ดึงเลย ออกมาแล้วนะครับผม ก็เป็นน็อตเบอร์ยี่สิบสองก่อนนะครับ แล้วก็แหวนรอง แหวนรองตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแหวน แหวนเฟืองสตาร์ทนี่จะมีเฟืองนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ให้ตรงเฟืองด้วย ก็เป็น ตัวใบพัดนะครับ ระบายความร้อน นี่ก็มีเฟืองเหมือนกันนะครับ ต่อด้วย ชุดชาม ตัวนอกนะครับ นี่ ต่อไปก็ดึงสายพานออก อย่าให้ชุดชามออกมานะครับ ดันไว้ก่อน ดึงสายพานออกมานะครับ แล้วก็ เอาลงมาด้านล่างนะครับ มาค้ำไว้กับตัวนี้ จากนั้นก็ใช้มือประคอง อ่า ใช้มือ บีบด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดัน ดันลูกบล็อกนะครับ รวมถึงดันตัวชามไว้ด้วยนะครับ ไม่ให้มันออกจากกันทั้งหมดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ น่าจะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จับออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วเราไปดูกันนะครับว่า ประกอบยังไง ตอนนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ชุดชามเรียกว่าควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนสักที ชุดชามก็จะเป็นร่องแล้ว บูทก็รวมๆแล้วไม่ค่อยดีแล้วนะครับผม ถอดบูทออกไปนะครับ เนี่ยพลิกด้านนี้ขึ้นนะครับ ใช้นิ้วนะครับ นิ้วชี้น่าจะพอดีแล้วก็ ค่อยๆดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ ระวัง ยางตัวนี้หล่นหายด้วยนะครับยาง จะเป็นยางที่แนบกับชุดเสานี้นะครับไม่ให้เกิดเสียงดัง แล้วก็ไม่สึกหรอเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ประมาณนี้เนี่ยมันจะถอดออกได้นะครับผู้ชมระวังหายด้วย ก็มีสามตัวนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นชุดเม็ดของ คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงนะครับ กี่กรัมกี่กรัมก็ ว่ากันไปนะครับไล่กันไป ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นอันนี้ก็ควรเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ชุดเม็ดนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะเป็นของเทียมของแต่งนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับขับขี่ไม่ smooth นะครับ จะมีเสียงดังบ้างด้วยนะครับดูชุด ตรงนี้นี่แหว่งไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มียังไม่ไม่มีตังเปลี่ยนเหมือนเดิม ก็ใช้ใช้ไปก่อน ครับเป็นเหลี่ยมหมดแล้ว ชุดเม็ดนะครับให้เพื่อน วิธีเปลี่ยนก็ออกเลยนะครับ มันก็จะมีหนักเบาหนักเบานะครับอันนี้เป็นเม็ดแต่ง มีสีน้ำเงินกับสีเขียวนะ สีเขียวก็จะน้ำหนักหนึ่งสีน้ำเงินก็น้ำหนักหนึ่ง เดี๋ยวจับดูก่อนนะครับว่าตัวไหนหนัก ก็ตัวเขียวหนักกว่าน้ำเงินนะครับไม่รู้กี่กรัมกี่กรัมไม่มีเครื่องชั่งเล็กด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆซื้อมาใหม่นะครับ แนะนำให้เป็นของแท้นะครับแล้วก็เป็นสเปคโรงงานเดิมนะครับแล้วก็ ถ้าตัวนี้สึกหรออย่างนี้นะครับ นี่ตอนสนๆแรกๆไปพังแล้วก็ไปตะไบถูขูดชามเล่นนะครับ นะครับก็เห็นว่าบางๆทุกทุกอันเลย ใช้ตะไบเลื่อยนะครับถู ความเร็วเพิ่มขึ้นจริงนะครับแต่แลกมากับนี่แหละครับตะไบถูมันไม่ได้เนียนอะไรขนาดนั้นทำให้เม็ดเป็นเหลี่ยมสึกหรอ ไม่ดีครับแนะนำให้ใช้เดิมๆนะครับผู้ชม ที่การเรียงเม็ดนะครับก็ ใส่เข้าไป บางทีมันจะมีด้าน ด้านที่เป็นพลาสติกด้านเป็นเหล็กนะครับอันนี้เป็นของแต่ง มันจะมีสามคู่ใช่ไหมครับก็ใส่ไปเลย สีเขียวอ่าเอาไว้ซ้ายไว้ซ้ายไว้ขวาก็ได้แล้วแต่ศูนย์เพื่อนนะครับ อ่าอันนี้ผมเอาไว้ช่องช่องขวาแล้วกันอันนี้ก็ช่องขวา ใส่สีเขียวไปก่อนนะครับ อ่านี่ก็ ช่องขวาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่สีน้ำเงินเข้าไปอันนี้ด้านมันเหมือนกันครับเป็นตัวนี้ไม่เป็นไร ถ้ามีพลาสพลาสติกด้านหนึ่งเหล็กด้านหนึ่งก็ควรที่จะหันพลาสติกไปทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็หมายถึงจำลองนะครับ นี่อยู่ด้านในใช่ไหมครับเวลามันเหวี่ยงอย่างนี้ก็ให้พลาสติกหันหันไปทางด้านนี้นะครับ ตอนทำงานมันจะหมุนไปทางนี้นะครับ อ่าใช่เลยเนาะใช่ โอเคถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนแล้วก็ให้เพื่อนใส่อันนี้เข้าไป ทานเพื่อน ละเอียดหน่อยก็ล้างทำความสะอาดดีมากเลยนะครับ กำจัดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเช็ดทำความสะอาดอย่างใหม่กิ๊กเลยก็ดีมากเลยนะครับ ก็บูทนี่ก็อาจจะทาจระบีบางๆหรือน้ำมัน มันน้ำมันไม่ต้องใส่นะจระบี หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อน จระบีบางๆนะครับถ้าใส่ ก็ประกอบเข้าไปนะครับ ก็วิธีตอนใส่ก็เหมือนเดิมนะครับจับเป็นชุดแบบนี้เข้าไปเลยนะครับ ถังด้านนี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆเพื่อลืมกัน ก็ ค่อยๆสวมเข้าไป ปึ๊บ สุดแล้วก็ อ่าวิธีนี้อ่าแป๊บนิดนึงก็มีเทคนิคนิดนึงก็ให้บีบชุดชามหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ บีบสายพานเข้านะครับให้มันสายพานมาทางด้านหน้าจะได้ไม่ มาค้ำยันตัวบูทตรงนี้นะครับเวลาประกอบ ชามตัวนี้เข้าไปนะครับจะได้สนิทดีนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆบีบมาถึงนี้ละ นี่อาจจะสังเกตเห็นว่าด้านหน้า มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะ เลยบูทไปเยอะเลยนะครับใส่ง่ายแล้วก็เวลา ที่เราจะสวมตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะ ง่ายนะครับมันจะแนบสนิทติดกับบูทตัวนี้นะครับ เวลาขันก็จะ ประกอบเข้าได้ง่ายนะครับคุณผู้ชม ต่อไปก็ใส่เฟืองตัวนี้นะครับเป็นเฟือง สตาร์ทแล้วก็เป็นชามด้านนอกในตัวด้วยนะครับ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับติดกับบูทดีๆตามด้วย ใบพัดระบายความร้อนนะครับทำให้ตรงเฟือง จะมีเฟืองอยู่ใส่ตรงเฟืองนะครับ ตามด้วยเฟือง สตาร์ทเท้านะครับก่อนเพื่อนหันด้านเขี้ยวออกมาด้านนอกนะครับ ก็มีเฟืองเหมือนกันนะครับเฟืองให้ตรง ตามด้วยแหวนรองนะครับ แล้วก็น็อตเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ใช้เหล็กค้ำเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม หมายถึงลูกบล็อกนะครับค้ำ ก็ใช้ลูกบล็อก คราวนี้เวลาขันเข้าก็จะค้ำด้านล่างนะเพราะว่าชุดชามเราจะหมุนกลับหลังนะครับ ก็ ค้ำด้านล่างประมาณนี้ นี่เขี้ยวตรงฟันนะครับ นี่จะเห็นริ้วรอยที่ผม ค้ำบ่อยแล้วนะครับก็จะมีริ้วรอยหน่อย ค้ำเสร็จปุ๊บก็ใช้ประแจขันลง พอตึงมือนะครับแน่นในระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับว่า โหนเหยียบ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจจะเหยียบเหยียบได้นะครับเหยียบแต่เหยียบเบาๆ ถ้าขันไม่แน่นก็มีผลนะครับเพื่อนๆขับไปหลุดไปนี่ก็ เสียหายนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลย ก็ให้เพื่อนค้ำเหมือนเดิมนั่นนะครับ แล้วก็ขัน แค่ค้ำด้านล่างแค่นั้นเองก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบฝาครอบเข้าไปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ขันน็อตเบอร์ยี่สิบสอง ล็อกชามหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขออภัยไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ อย่าลืมใส่ เฟืองสะพานแล้วก็ฝาครอบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม